ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับ XQLife HiClass Review ครับ วันนี้ครับเรามารีวิวสิ่งที่เรียกว่านี่เลยครับ ตัวนี้คือที่ปกป้องเลนนะครับ จากแบรนด์ C-Cap นะครับนี่ตัวนี้เลย เห็นเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่า ให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนนะฮะ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ครับคือเลนส์แบบ Auto นะครับ เวลาเรากดเปิดปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะเปิดตามเราทันทีครับ นี่ ตัวนี้เอาเข้า ตัวนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะครับนี่ เวลาเราปิดนะฮะ ตัวนี้ก็จะปิดตามครับ ตัวนี้คือระบบแบบ Auto นะฮะ เมื่อเราเปิดกล้องปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเปิด แต่เมื่อเราปิดปุ๊บ ตัวนี้ก็จะปิดตามครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าในนี้มีอะไรบ้าง เปิดมาปุ๊บไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่วิธีการใช้ครับ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับหลายรุ่นนะฮะ รุ่น A 5001 หรือ 5003ครับแต่ว่าสิ่งที่เราใช้คือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Sony ครับ ก็คือรุ่น ZV-E10 ครับ เป็นกล้องสำหรับ อะไรอะ สำหรับ ช่างภาพช่างวิดีโอนะฮะ แต่ตัวนี้เน้นวิดีโอซะมากกว่าสำหรับ Vlog นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราแกะกันเลย เริ่มแรกเราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเช็ดเลนส์ครับทำให้เลนส์มีความสะอาดมากขึ้น จัดมา ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่590 บาทนะครับ นี่590 บาท เช็ดก่อนนะครับ ปิดไปก่อน ตัวนี้เลยนี่เช็ดเลย โอเค แบบนี้ครับ อ่ะ วิธีใส่ยังไงล่ะใส่อย่างนี้เหรอ ใส่แบบไหนนะ ไม่เคยใส่นะครับ นี่ กดลงครับก็ได้เลยนี่มันจะเป็นอย่างแบบนี้ เห็นหรือยังครับเนี่ยท่านผู้ชม เวลาเปิดเครื่องปุ๊บ นี่ฟิล์มก็จะเปิดมาทันทีครับ เป็นการปกป้องเลนอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม เวลาเราปิดปุ๊บ ปิดแล้วนะครับรอฟึบโอ้โห นี่ครับ ปกป้องเลนได้อย่างดีครับเนี่ยแต่อย่าไปเปิดมันนะฮะเปิดได้เลย ใช้นิ้วแป๊บเดียวก็พาแล้วนะครับแต่ว่ากันฝุ่นได้ดีครับท่านผู้ชมครับ เวลาเราจะถ่ายก็เปิด แล้วก็ซูม ซูมไปใกล้ ซูม อ้าว ไม่ซูมมันไม่ไปอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับเอาซูม ซูมไปแล้วเนี่ย ซูมกลับ ปิด ปิดทำงานฟึบโอ้โห ตัวนี้ครับราคา590 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดฟิล์มกันต่อนะครับกับฟิล์มนี่เลย ฟิล์มโฟกัสนะครับ ช่วยป้องกัน ไม่ให้เครื่องของเรานั้น มีรอยขูดขีดนะครับ ติดเลยครับสดๆครับติดเลยสดๆ หนึ่ง ต้องการหายใจนะฮะเดี๋ยวฝุ่นมาแกะ แล้วก็ติดเลยครับ ติดนี่เป็นโหไม่สวยอ่ะเอาไม้ ไม่สวยเอาไม้ ใจเย็นๆ ยังไม่สวยอีกนิดนึงเอาไม้ ยังครับยัง สวยขึ้นแล้วนิดนึงครับนี่ ปัดไป ปัดไป จากนั้น ซูม จากนั้นก็หมุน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  แล้วก็หาอะไรมา รีดรีดรีดนะครับหาบัตรมารีดนะครับนี่ รีด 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 รีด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  และเปิดเลยเอายัง รีดขึ้นไปรีดขึ้นไป รีดขึ้นไปรีดขึ้นไป เปิดเลยนะครับแต่แต่อุ้ย เอาใหม่แต่แต่ นี่โอ้ย ไม่สวยเลยครับท่านผู้ชมเห็นปะ ไม่สวยเลยเอาใหม่ต้องรีดใหม่ รีด รีด รีดออกไป รีด รีดขึ้นไป รีด รีด รีดออกมารีด รีด รีด โอเคดูดีขึ้นครับ รีดอีกนิดนึง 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 ดี เป็นไง รี รีโอเค ดูสวยขึ้นครับ นี่ประกอบร่างเสร็จแล้ว นี่คือ Sony ZV-E10 ของเรา พร้อมแล้วออกลุยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห เสร็จแล้วครับ จบแล้วครับสำหรับการรีวิวในวันนี้ ไว้พบกันในวันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตัวนี้ครับใช้ได้สำหรับเลนส์ kit เท่านั้น หรือเลนส์อย่างอื่นด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจ เราต้องไปดูกันต่อ ว่าใช้กับเลนส์ไหนได้บ้าง นี่เลย ตัวนี้ราคา 590 บาทครับ นี่มีสีเงิน ตัวนี้เหมาะสำหรับเลนส์ 16 ถึง 50 ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย